ทักทายสบายดีพ่อพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขคนสมองสมบัติพี่น้องบ่ว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวแพงพี่น้อง ตอนนี้ก็ยังอยู่กันอยู่ซ่านคือเก่าพี่น้องจ้า มีกำแพงนะพี่น้องเนาะ ลมลมมาดิพี่น้องเอ้ย ลมแห้งแหละแดดก็บ่ค่อยมีพี่น้องเนาะ แดดก็มาวัน คือ พอดีออกไปซื้อนมให้น้องแรปเตอร์แล้วก็ ไปซื้อเอ็มร้อยมาให้สร้างเพิ่นเนาะ เอ็มร้อยมาให้สร้าง กับน้ำก้อนพี่น้องกับ พอดีไปซื้อนมเนาะพี่น้องเนาะ มา ต้นเดือนแล้วก็ นมเป็นหลักยังบ่ได้ซื้อแพมเพิร์สพี่น้องข้าวมา เด้ออยู่ไหนได้อเอ็มร้อยเด้อ เดี๋ยวไปเอาไปหาว่าน้องแรปเตอร์ก่อนจะว่าน้องแรปเตอร์ตื่นไปก่อน น้องแรปเตอร์ก็ยังนอนอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ยังบ่ได้ตื่น สิอุ่นข้าวอุ่นน้ำเข้าไปนี่ ข้าวปะ เท ตีตีนเสา
มันจะจะได้รอบเดียวเลย
หืม
เอาลงไหม เอามาเอาเกี่ยว
สั่งอะไรแล้วเจ๊
อะไรปูนบ่
อืม
สองสอบบ่
อืมมาก่อน
เออมาก็สองศอกก็ได้บุกไก่
เลย อืม
แล้วได้มือนี่ออกมาแล้วมืออื่นได้
เลิกเนาะเสามันกับบ่เปลืองปูนบ่
อืม
ฮะ
มันเลิกไปนำบ่เปลืองปูน
นั่นแหละมันกว้างโพดตะบิดขึ้นว่าเห็ดมันแน่นนาน
อ่ะ
โอ้เปลี่ยนใหม่แล้วมันน่ะ
แน่นนานอยู่
ว่าตอนนั้นมันดินมันต่ำกว่ามัน
บ้านนี้ มันดินต่ำบ้านนี้สิขุดตัวนั้น
มันนี่บ่ขุดกว้างปานใดก็ได้เนาะมันเลิกโพด
เออเสาน้อยๆเนี่ยมันเปลืองซีมังเลย
เลิกแล้วมันกว้างมันเปลืองซีมังบัดนี้
เลิกก็เลิกโพดเลย
อืม
เสาน้อยๆบ่มี
แม่น
มันมันบ่มีแนวตะคองตะแคงมันสอดแสะมันบ่เป็นหยัง สับทอกหน้าหน้าเสาหาหน้าสิบห้า
คุ้ม คุ้มใหม่เลยบ่ต้องเฮ็ดเลิกปานนี้บ่ต้องเฮ็ดกว้างปานนี้หั่นนะเนาะมันเปลืองปูนแบบนี้ค่ะ
เออบ่เลิกแล้วบาด อืมเอามา
อืม
บ่เปลืองซีมัง
อืม
สั่งแล้ว
โดยโดยโดยโทรสั่งให้ พี่น้องมาต่อกัน อยู่ห้องพี่น้องเอ้ยตอนนี้ กำลังสิป้อนข้าวน้องแรปเตอร์พี่น้อง เอาลูกอ่ะนี่นี่กับกล้ามนี่ ป้อนข้าวก็ต้องเบิ่งกับกล้ามเด้อพี่น้องเอ้ย กินข้าวพี่น้องเนาะแล้วก็ตื่นนอนน้องแรปเตอร์กะ สบายดีลูกสบายดี เอฟ ซี ดู เด้อ สบาย เอฟ ซี ดูดู สบายดี สบายดีเป็นอยู่บ่ ฮะกินโจ้นี่ลูก จิงโจ้ไปเอาบังจิงโจ้นี่ อะไรเนี่ย เลี้ยงลูกในกระโปรงเอาไว้มันจำ ไม่ไม่ทำไม่
โจ้ เลี้ยงลูกในกระเป๋าวิเศษกระโด
ห้องเพลงเด็กหน่อยเป็นเบิดกับเป็นเบิดทุกเพลงเลยพี่น้อง
ด
หามีลูกนี่ เอาไป
จิงโจ้
อ่ะ
จิงโจ้ เป็นสัตว์กินหญ้า หน้าตาเหมือนหนู ชอบอยู่เป็นแก๊ง ใหญ่ ถนัดมือซ้าย น่ารักน่าชัง
อ่ะ
แถมยัง
ไปเบิ้ง เห็ดยังดูนะลูกเห็ดยังอะไรฮะ อ่ะ
กระโดดได้ไกล
ใส่หนาใส่ตาอะไรพี่ อันนี้ดิ
จิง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 โจ้
อ้าม
เลี้ยงลูกใน
อ้ามก่อนอ้ามก่อน
กระเป๋าวิเศษกระโดด กระโดด จิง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 โจ้
ก่อนเข่าลงไปสิกินพี่น้องเลย
เลี้ยงลูกในกระเป๋าวิเศษกระโดดเด้งดึงดัง
ได้ลูกเลย อืม มันถอดแล้วก็อาบน้ำลมเลยพี่น้องมื้อนี้ค่ะบ่หนาวแต่ลมถ้าอยู่ในห้องนี่ร้อนถ้าออกไปนอกนี่เย็นแต่ว่าบ่หนาว อืม จังซี่
จิงโจ
ออกไปเบิ่งสร้างเพิ่นก่อนนะพี่น้องว่าเพิ่นเสร็จอะไรเมื่อกี้นี่ก็ปูนเบิด
้ เป็นสัตว์กินหญ้า
ก่อนเขาน้องแรปเตอร์ก็พอดีน้องแรปเตอร์กิน
หน้าตาเหมือนหนู ชอบอยู่เป็นแก๊ง ใหญ่
ใหญ่ ถนัดมือซ้า
ถนัดมือซ้าย
ย น่ารักน่าชัง
น่ารักน่าชัง แถมยัง กระโดดได้ไกล
พอแล้วน้ำลูก
จิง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 โจ้ เลี้ยงลูกในกระเป๋าวิเศษกระโดด กระโดด จิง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 โจ้ เลี้ยงลูกในกระเป๋าวิเศษกระโด
ได้เลย
ด เด้งดึงดัง
ไปลูกไป
จิงโจ้
ไปซะ
เป็นสัตว์กินหญ้า
หน้าตาเหมือนหนู
หน้าตาเหมือนหนู
เลือกอยู่
ชอบอยู่เป็นแก๊ง
ใหญ่
ใหญ่
ถนัดมือซ้ายไปลูกไปน่ารักน่าชังนี่ก็เบิ่งเพลงอ่ะ
ถนัดมือซ้า ย น่ารักน่าชัง
อย่าเบิ่งเพลงอ่ะ
แถมยัง
กระโดดได้ไป นะ น้ำจะเอาน้ำมา อ่ะ เป็นคนแนวนี้ลูกฮะเป็นคนแนวนี้ อ่ะลูกยังเห็นยังลูกบ่จะเบิ่งจิงโจ้บ่ลูกจะเบิ่งหยังมาแซงสิลูกเห็นปิ้นบ่หรือสร้างเอาสร้างเนาะเอาสร้าง สร้างลูกสร้างสร้างเอาสร้างเดี๋ยวสร้างสร้าง สร้างลูกสร้าง
คิดดี้เมโลดี้
ตอนเขาเล็กน้อยยากยากเลย ต้องหาเนี่ยมาล่อ แต่บ่มักมันก็บ่กินอีกได้บ่มักเพลงกัน
และนี่คือเสียงลูกช้างตัวน้อย
เป็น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  อะไร เก่งอะไร และนี่คือเสียงแม่ช้างใจดี ปัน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  มามามา อ้าวเก่งอะไรอะแบบกว้างเพลงถูกใจ และนี่คือเสียงพ่อช้างตัวใหญ่ ปอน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  เอาไว้ลูกไว้ เก่งอะไร เก่งอะไร น้ำลูกน้ำน้ำเอาน้ำน้ำน้ำกินน้ำกิน เย้ เพลงนี้ลูกเพลง เพลงนี้เพลงนี้มันนี่ แต่ผมหมักแล้วเพลงมันเป็นดนตรีนิดนี้
เพลงเด็กชื่อตัวเล็ก
นี่นะ เออดูดูดูนี่นี่ลูกมาแล้วมัน โอ้โอ้เอาเพลงยังอันนี้บ่อันนี้ เพลงบ่มา
ตุ้มตวมเตียมเตียม
ออกมาจากไข่
เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะกระดึบกระดึบไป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 กระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อนกัดกัดกินกินอิ่มแล้ว
โอ้ว่าเพลงแบบนี้มันสติดลิขสิทธิ์หรือบ่นะเพราะว่า เพลงก็เอาลงมากับพวกมีปัญหาเนี่ยเนาะ แต่ว่าโดนๆไประยะนะเนาะเพราะว่า ยอดวิวมันก็หลายเลย
ตุ้มตวม เตรียมเตรียมออกมาจากไข่ เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะ
กระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไปอยากนอนอีกจัง
กระดึบไป กระดึบกระดึบไป
กระดึบดึบ
ไปบนใบ
ไม้อ่อน หนาบูดเถอะงั้น
อิ่มแล้วก็
โอเคหนาบูดแท้
เจ้านอน
อาบน้ำปะ
ใหญ่หุ้ม
ตัว เดินลมไว้กับกิ่ง นอนนิ่งนิ่งนานนาน วันและคืนเวียนผ่าน
นอน
นอนหลับสบาย
เจ้า
เคยเป็นดักแด้
มีแต่เยื่อใยหุ้มห่อ คงได้เวลาแล้วเนาะ
ดักแด้ก็เปลี่ยนแปลงตาย ลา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 
กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่
บินไปบินไปบินมา
บินชมดอกไม้นานาผีเสื้อจ้าเจ้าสวยจังเลย กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่
บินไปบินไปบินมา
บินชมดอกไม้นานาผีเสื้อจ้าเจ้าสวยจังเลย
นั่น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 
เป็นเสียงเรียกของลิง ลิงมันไม่อยู่นิ่ง มันชอบวิ่งกันอยู่ไปมา เปียกเปียกมันร้องเรียกพวกมา พอถึงเวลาออกเที่ยวหาผลไม้
หาย หายเก่งเลยเหรอเนี่ย อืม
เป็นเสียงเรียกของลิง
ลิงมันไม่อยู่นิ่งมันชอบวิ่งกัน
ไปมา เปียกเปียกเปียกมันร้องเรียกพวกมา ครั้นพอถึงเวลาออกเที่ยวหาผลไม้กิน เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบเป็นเสียงเรียกของลิง ลิงไม่อยู่นิ่งมันชอบวิ่งกันอยู่ไปมา
เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบ
มันต้องเรียกพวกมา แล่นพอถึงเวลาออกเที่ยวหาผลไม้กิน แล่นพอถึงเวลาออกเที่ยวหาผลไม้กิน
นั่งลงละ
คิตตี้เมโลดี้เพลงเด็กชื่อตัวเล็ก
พิวบานาน่าพิวพิวบานาน่าพิว
พลิ้ว banana shake
เช banana shake shake
banana shake shake banana go
go banana go go
banana go go banana พลิ้ว พลิ้ว banana พลิ้วพลิ้ว banana พลิ้วพลิ้ว banana shake
เก่งอะไร ตอนกินหลายหลายพี่น้องเอ้ยนมนี่ เนี่ยกล่องหนึ่งบ่พอเดือนหนึ่งพี่น้องปกติสิพอแต่นี่หาบ่พอกินเก่ง กินหาจมไปลูก ไปเอ้ยจะบ่หมักเพลงนี่บ่ลูกมาแม่เปิดเพลงใหม่ให้แม่เปิดเพลงใหม่ให้แม่เปิดเพลงใหม่นี่นี่นี่ลูกนี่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  นี่เพลงนี่เออสีเขียวสีเขียวนี่เอาเพลงสีเขียวเพลงสีเขียวดิ บ่หมักเลยอยากไปเลยได้อพี่น้องเอ้ย เพลงสีเขียวลูกเพลงสีเขียวเพลงสีเขียวเด้อเพลงนี้มักบ่
คิตตี้เมโลดี้เพลงเด็กชื่อตัวเล็ก
ดิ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  ดิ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  ดิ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  ดิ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  อาบน้ำแล้วสบายตัว สระหัวแล้วสบายผม ตัดเล็บให้มันกลมกลมปากหอมน่าดม
เพราะหนูแปรงฟัน
อะดิดิดิ อะดิดิดิ บ่มักแล้วอะเอามาหมักเพลงใหม่ นี่นี่นี่ลูกนี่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 
คิตตี้เมโลดี้
มามา
เพลงเด็ก
มังกร เออ หมักอีกบ่เอาเอาหมูเด้งเอาหมูเด้ง เอาหมูเด้งเนาะเอาหมูเด้ง
คิตตี้เมโลดี้เพลงเด็กชื่อตัวเล็ก
หมูเด้ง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  เด้ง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 
เด้งไปทางซ้าย
เด้งเด้งเด้ง
เด้งเด้งเด้งไปทางขวาเด้ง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 ไปข้างหน้าเด้ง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 ไปข้างหลัง
มามามาลูกความสุดท้าย
ฮิปโปแคระตัวเด้งหนัก
อ้าม
เลยเรียกว่าหมูเด้งตัวเล็กๆเดินเล่นดุก
มาเหียแล้วลูก
ขี้อายนิดๆแต่ชอบเต้นชอบเต้น
อ้าม
เด้ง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 ไปทางซ้ายเด้ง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 
อ่ะความสุดท้าย เออเก่งอะไรตบมือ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 คนเก่งตบมือคนเก่ง ตบมือคนเก่งที่ข่าวหลาย
โปเตมัสตัวจิ๋วกว่ากันตั้งเกือบสิบเท่า ไม่กินเนื้อน้องกินแต่ผักแต่ดันตัวหนักตั้งร้อยกว่าโล สายตาไม่ดีแต่จมูกดีมากเป็นสัตว์หายากต้องระวังสูญพันธุ์
แม่ไปจามน้ำให้อาบเด้อ มาพี่น้องผักน้องรับตื่นเลยเด้อ
ขี้อายนิดๆแต่
ยืนยืนเด้อเด้อผักน้องรับตื่นเลยเด้อพี่น้อง ไปจามน้ำให้เพิ่นอาบก่อน
ไปทางซ้ายเด้ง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 ไปทางขวาเด้ง
เดี๋ยวแม่มา แม่ไปอาบน้ำแม่ไปจามน้ำให้ต้มแต้มเบิ่งหมูเด้งก่อนไว้ เบิ่งหมูเด้งก่อน เด้อ เบิ่งหมูเด้งก่อนนั่งลงนั่งลง
ไปทางขวา
จะได้แม่มาลูก
อ่างมานั่งข้างโอ่งมานั่งตุ่มโตมาคอยกินมดเด็กเอ้ยก็อย่าพูดปดเด็กเอ้ยก็อย่าพูดปดมันเป็นดังมดเป็นเหยื่ออึ่งอ่างมันเป็นดังมดเป็นเหยื่ออึ่งอ่างอึ่งอ่างมานั่งข้างตุ่มมานั่งคุมคุมมากินแมลงเด็กเอ้ยก็อย่าดื้อแพ่งเด็กเอ้ยก็อย่าดื้อแพ่งเป็นแมลงกินเหยื่ออึ่งอ่างเป็นแมลงกินเหยื่ออึ่งอ่าง อ่างมานั่งข้างโอ่งมานั่งตุ่มโตมาคอยกินมดเด็กเอ้ยก็อย่าพูดปดเด็กเอ้ยก็อย่าพูดปดมันเป็นดังมดเป็นเหยื่ออึ่งอ่างมันเป็นดังมดเป็นเหยื่ออึ่งอ่างอึ่งอ่างมานั่งข้างตุ่มมานั่งคุมคุมมากินแมลงเด็กเอ้ยก็อย่าดื้อแพ่งเด็กเอ้ยก็อย่าดื้อแพ่งเป็นแมลงกินเหยื่ออึ่งอ่างเป็นแมลงกินเหยื่ออึ่งอ่าง อ่างมานั่งข้างโอ่งมานั่งตุ่มโตมาคอยกินมดเด็กเอ้ยก็อย่าพูดปดเด็กเอ้ยก็อย่าพูดปดมันเป็นดังมดเป็นเหยื่ออึ่งอ่าง
อย่ากินลูกอย่ากิน
มดเป็นเหยื่ออึ่งอ่างอึ่งอ่างมานั่งข้างตุ่มมานั่ง
นมไผ่นี่ นมไผ่ ไอคิว นมน้องแรปเตอร์นี่นะพี่น้องเนาะ ใส่กินเบอร์สองแล้วได้พี่น้องไอ้เบอร์เบอร์หนึ่งเลย เป็นเบอร์สองแหละนมไผ่นะตั้งไข่เด้อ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  พ่อเพิ่นก็บ่ให้กินดอกเบอร์สองพี่น้องแต่ว่า แพงว่ามันกะเพิ่นก็สิเข้าเก้าเดือนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ให้กินนมเบอร์สองเอาเข้าเก้าเดือน จะไหนกะวันที่สามก็เก้าเดือนแล้วเอา นี่นะโอ้ ท้องเสียน้องแรปเตอร์ก็ได้นะ น้องไผนี่ แน่ตื่นได้นุ่มแล้วดีใจเลย ต้นท้ายเดือนหรือว่าต้นเดือนกับอันนี้ละสองพันแม่เพิดนะพี่น้องสไตยังบ่ได้ซื้ออ่ะยืนยืน ยืนไป เออกระดึบกระดึบไปกระดึบดึบไป มากระดึบมากระดึบ กินกินดอกไม้นะดอก ดีเชียวอ่ะห้องก็ถือกันไว้ที่แม่กัน เอาละ ยืนดีๆตั้งไข่ก่อนเป็นเอาขี้ขี้ ขี้เลยขี้เลย เออ เอาเอาเอาตกเลยลูก เอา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 อันนี้ได้นี่เอาเอาเอาสิลงได้เอา เอาลงมาเป็นแล้วเอา ให้ได้ได้วันนี้เอาเอาลงได้ได้วันนี้แม่ ลูกแม่ก็เปลี่ยนแปลงไป ลัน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  เติมน้ำก่อนน้ำเบิดบริเวณ ลัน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  ลันลันลัน ตั้งไข่เด้อตั้งไข่เด้อตั้งไข่เด้อลูกยืนดูยืนดู ยืนดูลูกสิ เก้าเดือนอะไรลูกยืนบ่เป็นอยู่บ่ ฮะ ตึม ตึมเตะตึมตึมเตะตึมตึมเตะตึมตึม ยังยืนยังตั้งไข่บ่ได้เลยน้องแรปเตอร์ไป ให้ใช่ลูกอยากเปิดโทรศัพท์บอกมาเปิดนะ แม่เปิดให้เด้อ ให้เพิ่นเบิ่งแต่เวลากินข้าวไปเนาะกับเวลากล่อมเพิ่นนอน บ่ได้ให้เบิ่งประจำดอก
ก็เปลี่ยนแปลงกา
อืม หมดเลยหมดเลย หมดเลย พอแล้วบ่ต้องมึงกันจ้ะลูก พอแล้ว เสียบน้ำเพิ่นบ่ได้ใส่สูงมากับแก้วนอนพี่น้องมันร้อน บ่ได้เปิดแอร์ช่วงนี้ เปลืองไฟนะแต่มันก็อากาศมันก็เย็นน่ะ ม่วนไปละ อ่ะพ่อพี่น้องสะแพงก็สิได้ขอปิดคลิปแล้วเพียงเนาะสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณขอบใจนำพ่อพี่น้อง เอฟ ซี เนาะพี่น้องที่เข้ามากดไลค์กดแชร์หากชมคลิปสะแพงกับน้องแรปเตอร์โดยที่บ่ข้ามโฆษณานะพี่น้องเนาะถ้าว่าสะแพงเฮ็ดผิดพลาดประการใดว่ายังบ่ถูกบ่ต้องเฮ็ดยังบ่จบบ่งามในคลิปนี้สะแพงก็กราบขอโทษขออภัยนะพี่น้องสุดท้ายท้ายคลิปนี้ก็มีแต่คำอวยพรอวยชัยให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี จงมีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงความเจ็บจะได้ความไข้ยังมีสำหรับคลิปนี้ก็น้องแรปเตอร์กับสะแพงก็ขอกราบสบายดีมีหยังก็อยากอมมีหยังก็อยากกินพี่น้องเอ้ย สะแพงกินเอาเครื่องสำอางสะแพงออกนอกห้องเบิดน้องแรปเตอร์เพิ่นสา มาบ๊ายบายลูกบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายโอ้บ๊ายบายก็เป็น